อ่ะสวัสดีครับพบกับตองว่ามาทูครับ ต่อจากเมื่อวานนะเพื่อนนะ เมื่อวานเมียผมอยากกินเงาะ ผมก็จัดเงาะไปให้ วันนี้มาอยากกินส้ม ส้ม ก็คือว่าจากเมื่อวานเงาะเหลือเหลือเม็ดใช่ผมก็ไปทำตอนนี้กินกินซื้อซื้อส้มมา ซื้อส้มมา ก็คิดผมก็คิดได้ว่าผมก็เคยจำได้ว่าผมเคยกินเปลือกส้ม แห้งที่เขาเคยแช่ไอ้ตากตากแล้วเอามาทำ อันนี้คือผมซื้อส้มไปแล้วโลนึง เดี๋ยวให้เมียกินเสร็จแล้วจะเหลือเปลือก แล้วจะมาตากแห้ง แล้วผมจะมาทำให้ดูว่าจะเป็นเมนูอะไร มาดูกันนะเพื่อนนะ ก่อนอื่นเลย กินส้มให้หมด แล้วเหลือเปลือกเราก็มานี่ ขูดเปลือกในมันออกนะด้านในนะ ด้านในมันออกนะ ปาบปาบปาบ ไป ขูดด้านในมันออก อ๋อ ต่อต่อ นี่นะ ได้เปลือกมานะเอาเอาเนื้อในมันเอาเอาเอาขอบในมันออกปุ๊บเราจะเหลือแบบนี้ ปุ๊บ แล้วก็ หั่นหน่อย เอาแบบข้างในแล้วเพราะข้างในหามีดไม่ได้เราต้องใช้พวกใบคัตเตอร์ หั่นไป ให้เป็นชิ้น หั่นไปให้เป็นชิ้น คือตอนเด็กๆอ่ะ ผมอ่ะเคยกินไอเนี่ย บ๊วยไอ มันเหมือนบ๊วยอ่ะที่มันเป็นเปลือกส้มอ่ะห่อห้าบาทอ่ะนะ ผมก็นึกได้ผมก็เลยอยากจะลองทำ มันออกเค็มๆใช่ไหมก็เดี๋ยวผมจะ ลองทำดูว่าจะกินได้ไหมนะ น้ำปลาไม่ต้องเยอะนะเพื่อนนะ แล้วก็เอาหม้อมาเหมือนเดิม แล้วก็ ต้ม คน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  ปั๊บ นี่นะ อย่างนี้ปุ๊บ เราไม่ต้องตักน้ำปลาลงไปนะเพื่อนเรากระเด็ดน้ำปลาหน่อย ปุ๊บ อันนี้คือว่าเราจะรอเข้าไมโครเวฟ เนี่ยเอาไปแช่น้ำปลาหน่อยเดียว แช่น้ำปลาหน่อยเดียวเสด็จน้ำปลาอ่ะขึ้นมาเลย แล้วก็ใส่ใส่ใส่จานอะไร อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะมันจะกินได้หรือไม่ได้ แต่ผมเคยกินมาไงตอนตอนตอน ตอนนี่ ตอนตอนผมอยู่ประถม ผมจำได้แหละว่าผมมันเป็นเปลือกส้มแหละเปลือกส้มเค็มแหละ ซองละห้าบาทผมเคยไปซื้ออยู่ อ่ะนี่ใส่น้ำปลามาเสด็จน้ำปลามาอย่างนี้ ปุ๊บเดี๋ยวเราไปเข้าไมโครเวฟกัน มา ออกมาจากไมโครเวฟนะเพื่อนนะ มันเป็นรูปทรงนี้นะ นี่นะออกมาจากไมโครเวฟจะเป็นรูปทรงนี้นะ แต่ผมดูทรงแล้ว น่าจะไม่ได้ว่ะ แต่ลองชิมดู
อย่าหาทำ
สรุปนี้แป๊กนะเพื่อนนะอย่าทำนะ ไม่ได้ เปลือกส้มนะเพื่อนนะ มันทำได้กินได้จริงนะแต่คือว่าอันที่ผมทำมันกินไม่ได้ใช่ไหม แต่มันวิธีกรรมวิธีทางการทำมันมีนะเพื่อนแต่วิธีนี้คือพลาดนะคือว่าตัดทิ้งไปนะ คือว่ามันกินไม่ได้เนี่ยล้างคอก่อนเจ็ดเป็ดแดกไม่ได้เลยเจ็ดแค่